หลายคนยังสงสัยในความสัมพันธ์ตรงยังรักกันดีหรือเลิกแล้วหรือยังไง
ยังคบกันอยู่ค่ะ
เออ
พี่เขาตอบว่าอะไรคะ
เขายังไม่ได้ตอบ
เขายังไม่ได้ตอบ
ก็ยังไม่ได้ตอบไงนะมาถามเบส
อ้าวทำไมหนูตอบ
เราไม่
นี่แหละ
ก่อนนะ
คุยกันเหรอ
เออได้ยังไง
ไม่ได้
เขายังไม่ได้
อ่ะ
คุยกันเหรอลูก
เบสอัปเดตหน่อยอ่ะ
เออ
ความรักของเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
หนูเห็นเขาไปออกงานล่าสุดหนูก็เอ๊ะพี่ไม่เห็นถามพี่ตรงเลย
เขาไม่ให้ถามเขาไม่ให้ถาม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ถาม
แล้วมาถามหนูอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆอะหนูก็อยากให้คือหนูไม่อยากให้ทุกคนแบบมารุมถามหนูเพราะว่าสุดท้ายหนูตอบไปอะคนก็ว่าหนูอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบบอกพี่ตรงเสมอว่าแบบถ้าเป็นไปได้ก็แบบพี่แบบพูดดีกว่า
เออ เออ
ไม่ว่าจะแบบถามคำถามว่ารักกันหรือว่าทะเลาะกันหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าคือหนูก็โดนตลอดเราเป็นผู้หญิงเราโดนตลอด
พี่ก็อยากถามแต่เขาไม่ให้ถาม
เอาจริงอ่ะเบสตอนนี้คือความสัมพันธ์ของเรากับตงตงยังแนบแน่นกันเหมือนเดิมไหม
หนูยังคบกันอยู่ค่ะใช่
อ่า
งงไหมว่ามันมีข่าวออกมาว่าเฮ้ยเหมือนเราแบบจบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยัง
หนูว่าไม่หรอกค่ะอาจจะหนูเคยมองในมุมกลับกันนะคะคือจากที่เราแบบลงรูปกันอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งรูปหายไป
เออ
story หายไปก็เป็นธรรมดาที่คนจะคิดว่าแบบเอ๊ะ
อ๋อ ความหวานหายไป
ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเหตุผลมัน
แต่ด้วยอะไรคะถึงมันแบบ
หาย
เธอ
ความ
ไป
หายไปความรู้สึกความหวานมันหายไปพี่ก็รู้สึกได้นะ
หวานมันลดลง
จริงๆความหวานนะไม่ได้หายนะใครที่ดูคลิป YouTube หนูอะ
อ่า
หนูก็ยังถ่ายคลิปกับพี่เขาแต่แค่ใน IG หนูไม่ค่อยลงเฉย
แล้วรูปต่าง
ด้วยอะไรอะคะ
พอไม่ได้เจอหรือ
ๆก็ คือพี่เขาก็ มีละครอะไรเงี้ยก็ให้เขาทำงานตรงนั้น
อ๋อเราไม่อยากอ่า
ไม่เจอกันปกติค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าการถ่ายอะไรเงี้ย
แต่ว่าเราไม่อยากให้ไป อ่า
คือเหมือนเรา
เพราะมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องงาน
คือหนูแบบถ้าลงแล้วมีปัญหาอะไรก็ไม่ลงดีกว่า
อ๋อ
ก็คบกันแบบก็คบกันสองคน
เออเรารู้ว่าสองคน
ใช่ก็สบายใจตอนนี้
คือแสดงว่าตอนช่วงที่ผ่านมาพอลงรูปแล้วมันมีกระแสด้านลบเยอะด้วยใช่ไหมเราก็เลยเลือก
เออ
ก็มีทั้งบวกและลบค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วคือมันก็ต้องเกิดการคุยกันเนาะซึ่งพี่เขาก็ทำงานด้วยซึ่งงานพี่เขามันก็ไม่ได้ลงได้ขนาดนั้น
อืม
เราก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็ไม่ลงอะไร
ๆแสดงว่าช่วงที่
หรือมีผู้ใหญ่ขอว่าแบบขอให้ลดความหวานลง
อันนี้ไม่รู้ค่ะต้องไปถามพี่เขา
แต่สำหรับเราเองล่ะคะ
อันนี้เป็น
หนูลงได้ค่ะแต่ว่าหนูไม่ได้ติดอะไรแต่ว่าถ้าลงเยอะเดี๋ยวก็ด่าหนูอีกว่าแบบอวดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่า รอเขาก่อนละกัน
จริงๆช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาการปรับจูนอะไรบางอย่างของเราของเบนแล้วก็ตงตงด้วยปะ
ไม่สงสารเนาะ
เราไม่ได้ปรับหรอกค่ะจริงๆอ่ะเราสองคนอ่ะค่อนข้างที่จะคลิกกันมากๆเลยนะคะหมายถึงว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากรอบตัวเราทั้งนั้นเลย
เออ
แสดงว่าปัจจัยภายนอกมันมีผลต่อความสัมพันธ์ของเรา
อืม เออใช่
ใช่ไม่ว่าจะแบบคอมเมนต์ต่างๆกระแสต่างๆอะไรอย่างแบบการพาดหัวข่าวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทำให้เราแบบ มานั่งร้องไห้เสียใจกันทั้งๆที่เราไม่ได้ทะเลาะกันหรือทำผิดต่อกัน
คอมเมนต์มีส่วนเยอะไหมคะที่มันกระทบกับจิตใจและความสัมพันธ์
บางเป็นช่วงๆค่ะบางช่วงก็แบบมันเยอะบางช่วงก็ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ฝ่ายไหนคิดมากมากกว่ากันระหว่างเบสกับ
ก็น่าจะเป็นฝ่ายหนูเพราะว่า คือเราเป็นผู้หญิงอะเวลาเราโดนด่ามันโดนหนักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรา heal ตัวเองยังไงในการที่แบบว่าข้ามเรื่องพวกนี้ไปเพราะหลายคนที่เขาเจอเรื่องนี้เยอะๆเขาจะสามารถที่จะแบบก้าวไปได้ระดับหนึ่งนะ
ก็มีช่วงหนึ่งเคยแบบว่าจะไปแบบไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราค้นพบว่าเฮ้ยเราใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน
เออ อืม
แล้วก็ทำตัวเฮฮาแบบบ้าๆบอๆกับเพื่อนมันก็ลืมได้เหมือนกันเลย
อืม อืม
ก็เลยแบบ ก็เลยอยู่กับเพื่อน
แต่ไม่ถึงขั้นว่า เอ้ยเราแบบไม่ไปต่อแล้วดีกว่า เพราะว่าไป
เหมือนมีอุปสรรคเหมือนอะไรเงี้ย
โดนด่าเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยมีแวบมั้งไหม
ความรู้สึกแบบนี้
ต้องขอบคุณพี่ตงค่ะเขาไม่เคยแวบเลย
อา คือเรากับตงก็คือเข้าใจกันดีไม่มีผลกับความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนแน่นอน
ใช่
คือ แล้วเราให้ตรงให้กำลังใจเรายังไงถ้าเวลาเราเจอปัญหาที่เวลาเรานอยอะไรอย่างเงี้ยเบส
คือเหมือน
ก็ไม่ได้ หนูไม่ได้คุยขนาดนั้นแต่ว่าที่หนูบอกว่าต้องขอบคุณเขาที่เขาไม่แวบคือเขาก็ยังหนักแน่นที่จะจับมือกับหนูต่อเพราะว่าทุกครั้งที่เกิดดราม่าหนูก็ถามว่าจะไปยังไงต่อดีซึ่งเขาก็แบบเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไปต่อ
เขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ทำให้เรามั่นใจ
จับมือไว้กันเถอะ
ใช่ก็เหมือนเราถามว่ามันเกิดสมมติว่าเกิดข่าวนี้พี่ไม่ได้ตอบก็จริงแต่เขาพาดหัวข่าวแบบนี้แล้วคนด่าหนูแล้วเราจะไปยังไงกันต่อดีเขาก็บอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไปต่อ
ซึ่งมันทำให้เรามั่นใจใจชื้นขึ้นมาไหมกับสิ่งที่เขากระทำ
เรา มั่นใจกับเขาแต่ว่าเราก็ห้ามทุกคนไม่ได้ห้ามคอมเมนต์ไม่ได้ห้ามคนภายนอกไม่ได้
แต่ถ้ามองในแง่ดีมันทำให้รักเราสองแข็งแรงขึ้นไหมอะแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ย
เขาบอก แน่นหนักแน่นขึ้นไหม
คือหนูกับพี่เขาแบบปกติอะมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราต้องแข็งแกร่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันปกติมันแบบว่า มันเหมือนเดิมแต่ว่าแค่แบบปัจจัยภายนอกมันมีปัญหาเข้ามาแล้วเราก็เกิดการคุยกันอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็บอกว่าต้องไปด้วยกันต้องจับมือกันเลย
อาระดับเดิม กันนะ
คือความสัมพันธ์สองคนไม่ได้มีอะไรแต่ทุกคนคิดกันไปเองว่ามีอะไร
ใช่แต่ว่าหนูก็อยากให้พี่ไปถามเขาบ้างเนี่ยเดี๋ยวหนูตอบแล้วหนูก็โดนด่า
แคปชั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยเหมือนกันไม่ใช่ใช่ไหมคะที่เราบอกว่าไม่อยากจะโพสต์อะไรที่เป็นข้อความหรืออะไรอย่างนี้แล้ว
ทำไม
อ๋อคือตอนนั้นหนูไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะแล้วหนูก็ลงแล้วก็แบบเกิดข่าวขึ้นมาหนูก็เลยแบบ อย่างแบบล่าสุดหนูชอบพี่แจ็คสันหนูก็ลงแล้วก็โดนเป็นข่าวแล้วหนูก็เลยแบบไม่โพสอะไรแล้วดีกว่า
อ๋อ
ใช่
นอยเลยไหมเราทำงานกับโซเชียลแล้วเราก็ต้องแบบทำความเข้าใจกับมันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้คือก็นั่นแหละค่ะก็หนูก็ถ้ามีปัญหาหนูก็ลบโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตต่อ
อ่ะ
จริงๆจริงๆคอมเมนต์มันกระทบจิตใจเบสเยอะมากๆเหมือนกันเนาะ
บางทีหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้แบบทำผิดแบบว่า หนูแบบมีแบบ ผิดร้ายแรงอ่ะพี่แบบว่าเอ้ยเราแบบทำตัวเกเรเราไม่ใช่เป็นเด็กดีอะไรเงี้ยแต่เราสิ่งที่เราโดนด่าคือด่าเหมือนกับแบบ
พรุ่งนี้แทบไม่
เราผิดขนาดนั้นเลยเราไม่ดีขนาดนั้นเลย
หลายคนเลือกที่จะแบบ
เออมีเงิน
ไม่สนใจเลือกจะผ่านอย่างเงี้ยเบส
เรื่องจะผ่าน เราเหมือนเป็นคนเก็บมา
เก็บไม่คิด
คือแต่ก่อนผ่านได้ค่ะแต่ว่าทุกวันนี้โดนเข้าเยอะๆมันก็ไม่ได้เนาะคนเราทุกคนหนูว่าไม่มีใครแบบได้หรอกสุดท้ายถ้าโดนเยอะมันก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ไหว
พี่ตรงห้ามไหมคะว่าอย่าไปอ่านคอมเมนต์
อย่าไปดูเลยอย่าไปอ่าน
ไม่เคยคุยกันนะคะเขาก็หนูว่าเขาก็อ่านเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ยืนยันว่าตอนนี้สถานะยังเป็นแฟนกันอยู่
คบกันเยอะ
เป็นค่ะเป็น
มันเกี่ยวเนื่องกับการที่ทำคอนเทนต์ใน YouTube ด้วยไหมคะที่ไม่ค่อยมีพี่ตรง
เออบางทีใช้คำว่า
สักเท่าไหร่
รวมๆก็พ่วงๆมาต้องไปถามพี่เขาว่าทำไม
ก็ยังโอเค
หรอ
ทำไมอ่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวพี่ไปถาม
เดี๋ยวพี่ไปถาม
พูดไม่ได
งานหน้า
้
เออไว้พี่ถามตรงใช่ไหม
ไปถามพี่ตรง
ไปถามพี่ตรงบ้าง
อาอะโอเคนะ
หนูก็ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วเนี่ย